สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตมานะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์นะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 วันแล้วนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์ด้วยกัน 3 วันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มนจะมาทาครีมให้ดูนะคะ แต่ละตัวเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะล้างหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เซรั่มตัวแรกนะคะ ที่เราจะลงนะคะ ตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มอาบูติน นะคะ ตัวนี้นะคะอาบูตินใช้ดีมากนะคะ ใช้แล้วหน้าใสมากนะ วันนี้ขอมาเป็นคลิปแล้วกันนะคะ เพราะว่านะคะ คือ เมื่อวานไปเที่ยวมา แล้วก็ คือหนีเที่ยวอ่ะ 2 วันนะคะ มนลงเอาไว้ให้พี่ๆดูเนี่ยค่ะ บีบยากจังเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ เน้นตรงที่อยากให้ผิวหน้ากระจ่างใส อาบูตินเนี่ยช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้ไวมากนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ผิวไม่ใส อยากให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใส ทุกครั้งเลยเวลามนใช้อะเป็นคนที่แบบด้วยความที่ว่าขวดมันเป็นสูญญากาศไงคะ แล้วแบบบางทีถ้าเราบีบไม่ดีอะค่ะ เนี่ย แต่มนก็จะเอาออกมาแบบนี้ ก็เทอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวดูปึ๊บ เซรั่ม ปึ๊บ อย่างนี้เลย ปั๊บ ทาไปเลย ตรงบริเวณที่เราอยากให้ผิวเราใส โหนกแก้มทั้งสองข้าง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนวดตรงบริเวณรอยดำตรงนี้นะคะ เนื่องจากมันแกะสิว เพิ่งแกะสิวไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทาตรงนี้ หน้าผาก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นครีมตัวนี้นะคะ กลางคืนนะคะ เป็นเมลาสมาไวท์นะคะ แล้วก็คือเป็นตัว whitening นั่นแหละค่ะ แต่คนที่เป็นฝ้านะคะ เป็นกระอะไรเงี้ย สามารถใช้ได้เลยตัว whitening ตัวนี้ทำให้ผิวหน้าขาวใสนะคะ เนื้อครีมเด้งมากๆนะคะ เนื้อครีมเด้งมากๆเลย ก็จะใช้ประมาณปึ๊บ ไม่เยอะมาก นะคะ แล้วก็แต้มผิวหน้านะคะ นี่ ตามนี้นะคะ มีรอยด่างดำตรงไหน หรือว่าอยากให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ ทา นะคะ ตัวนี้ใช้แล้วหน้าใสมากนะคะ พี่ๆนะคะ คนไหนสนใจนะคะ แคปเอาไว้ได้เลย แล้วก็สามารถทักมาสั่งซื้อในเพจได้ ชุดนี้นะคะ ราคาไม่แพงไม่ถึงพันนะคะ